สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม บาร์เซโลนากับรัฐพอลมัส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคป บาร์เซโลนากับรัฐพอลมัส ศึกลาลิกาสเปนครับ แข่งขันกันตอนตีสาม สนนราคาเจ้าบ้านบาร์เซโลนาเป็นต่อที่ลูกครึ่ง คู่สองลบสิบ ก็ถือว่าเป็นบอลที่ห่างชั้นกันมาก ราคาก็เลยต่อแพงนะครับ บาร์เซโลนาตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับ ก็เริ่มแซงหน้าคีโรนาได้สำเร็จ แต่เรื่องที่จะไปไล่จี้เรอัลมาดริดให้ทันยังอีกนาน ยังอีกไกล ยังต้องแช่งเรอัลมาดริดให้พลาดบ่อยๆ แล้วตัวเองก็ต้องชนะเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเกมคู่นี้กันดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นอันดับและคะแนนในตาราง ผลงาน ห้า เกมหลังก่อนพักเบรกเกมทีมชาติ การลงทุนการทำกำไรการเจอเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายนะบทสรุปจะเป็นอย่างไรครับไปเราไปดูพร้อมๆกันกับบอลโอเค เริ่มต้นที่ในตารางลีกครับ บาร์เซโลนาขึ้นไปเป็นทีมรองจ่าฝูงอย่างที่บอก มี หกสิบสี่ คะแนน ก็ยังคงห่างไกลกับเรอัลมาดริด เพราะเรอัลมาดริดจ่าฝูงมี เจ็ดสิบสอง ก็คงต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมไล่เรียงกันต่อไป อะไรก็ไม่แน่หรอกเนอะ ขนาดดูอย่างเลสเตอร์สิ ตอนนี้เลสเตอร์กลายเป็นทีมอันดับที่สามไปแล้วนะครับพี่น้อง อย่าว่าแต่แชมป์ลีกเลย อย่าว่าแต่การเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติเลย ดีไม่ดีไม่รู้ว่าเพย์ออฟนี่จะได้จะได้มาหรือเปล่า หมายถึงว่าจะมีปัญญาผ่านด่านขึ้นมาแทนหรือเปล่า แหมที่บทนี้ไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าโอ้โหเมื่อวานเจ็บหนักมากกับเดอะแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์ก็แพ้ ลีดก็เสมอ แค่สองตัวนี้ก็ไม่ต้องคุยแล้วนะเจ็บหนักจริงๆ กลับมามาเดินเกมลีกก็โดนซะแล้ว เราก็อยู่กับเราอยู่กันดีๆนะ บวกกันอยู่ดีๆนะ ก่อนพักเบรกทีมชาติก็บวก เกมทีมชาติกระชับมิตรเราก็ยังมากันสบายๆ โอ้โห กลับมาเล่นเกมลีกวันแรก โดนซะแล้วเดอะแชมเปี้ยนชิพ ถึงกับกระอักกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะเรามาเข้าเรื่องบาร์ซ่ากันต่อ ลาสพามัสอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับเป็นทีมกลุ่มกลางตารางลอยตัวสบายๆชิวๆนะครับขยับอันดับขึ้นได้ไหมได้นะครับลาสพามัสก็อยากขยับขึ้นได้ เพราะว่าคะแนนพวกเขาห่างจากบาเลนเซียไปแค่สามคะแนนเอง ก็ถือว่าได้ลุ้นยาวๆนะ สำหรับลาสพามัส และนี่คือการเจอเจอกันของบาร์ซ่า นะที่ขยับขึ้นเป็นรองจ่าฝูงได้แล้ว กับลาสพามัสทีมกลางตารางอันดับที่สิบเอ็ด ผลงานห้าเกมหลังสุดของบาร์เซโลนานะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาอยู่ใน การเล่นที่ดี ทรงดีมาดี แม้เกมนี้จะไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เด้งมาจากเกมทีมชาติแต่ว่า ขุมกำลังที่เหลืออยู่ก็ยังน่ากลัว นะ แม้กระทั่งตัวเด็กใหม่นะครับที่จะมายืนแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ นะเป็นเด็กดาวรุ่งอายุอานามยังไม่มากแต่เก่งเกินตัว น่าเสียดายนะที่พักหมักหมักอ่าพักเบรกเกมทีมชาติไปนะเพราะว่าโอ้โห กำลังร้อนแรงอ่ะ ถ้า ยังอยู่ในเกมลีกน่าจะชนะรัวๆนะสำหรับบาร์ซ่า แต่อย่างไรก็ตามครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะชนะสี่เสมอหนึ่ง เพราะการลงทุนนั้นมีกำไรอย่างชัดเจน กำไรสามเกมเจ้าหนึ่งเกมขาดทุนครึ่งหนึ่งหนึ่งเกม หากลบกับนี้แล้วยืนแดนบวกมีกำไรแบบสบายๆ ส่วนลาสพามัสครับผลงานห้าเกมหลังสุดไม่ชนะเลย สามเสมอสองแพ้สาม ก็ชั่วโมงนี้ สบายแล้วไงลอยตัวแล้วไงลาสพามัสนะเริ่มความเน้นเริ่มน้อยลง ความมุ่งมั่นเริ่มต่ำลงเล่นแบบประคองตัวเอาให้ครบจบตามโปรแกรม นะขยับไปข้างหน้าก็ได้นะลงไปข้างล่างก็ได้ สถานการณ์ก็กลางๆ การลงทุนก็แน่นอนครับไม่มีกำไรหรอกเพราะว่า ภาพรวมของผลงานนั้นเสมอสองแพ้สามจะไปหวังอะไรได้การลงทุนกำไรเกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมดนะครับหากลบกับหนี้แล้วยืนแดนลบ ขณะที่การเจอเจอกันของทั้งสองทีมนี้ห้าครั้งหลัง บาร์เซโลนาชนะไปสี่ครั้งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้ง เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานแทบไม่ต้องสืบ ดูยังไงบาร์เซโลนาก็ดูดีกว่า ทั้งอันดับและคะแนนแรงจูงใจในการเล่นความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนความเป็นทีมใหญ่ทีมเล็ก ผลงานการลงทุน การเจอกัน อยู่กับบาร์เซโลนาทั้งหมด อยู่กับบาร์ซ่าทั้งหมดเลยครับนะสำหรับข้อมูลพื้นฐาน มาดูตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพู พวกเขาเลือกเชื่อใจบาร์เซโลนา สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องบาร์เซโลนา เป็นช่องเดียวในราคาพูที่มีการปรับราคาลดลงก็คือบาร์ซ่า บาร์เซโลนานี่แหละ ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน พูเชื่อบาร์เซโลนาไม่โกเลยเสมอไม่โกเลยแพ้ชัดเจนมากๆแฮนดิแคปแม้จะแพงถึงลูกครึ่งครบสองแต่เจ้าทั้งห้ารายเลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ส่วนบอลรองทีมเยือนเจ้าก็ไม่กลัวครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเช่นเดียวกัน สวนทางกันอย่างเห็นได้ชัด เพราะนั้นพูเลือกอยู่บาร์เซโลนา แฮนดิแคปต้องยิงขาดถึงสองประตูเจ้าเลือกอยู่กับบอลต่อ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ที่บอลโอเคบอกแล้วว่ามันโน้มไปทางบาร์เซโลนา ในทุกๆเรื่องเมื่อเปรียบเทียบกัน เมื่อมันเป็นอย่างนี้ เราก็คงไม่ต้องลังเลใจในการหยิบจับ นำบาร์เซโลนามาเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว นะเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันวันเสาร์นี้ครับอยู่ต่อบาร์เซโลนา นะราคาแม้จะแพงถึงลูกครึ่งครบสองแต่จริงๆแล้วดูแล้ว มันเป็นเรทปกติมากในการที่บาร์เซโลนาลงเล่นในบ้านแล้วเจอทีมระดับรัฐประมาณเนี่ย กับราคาลูกครึ่งกับราคาลูกครึ่งครบสอง เป็นอะไรที่ต้องลุ้นเป็นสองของแถมอ่ะเพื่อกินเต็มหรือว่ากินครึ่งคำอะไรก็แล้วแต่ เป็นเรื่องปกติและคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับบาร์เซโลนาในการที่จะมาตามนัด นะครับ วางไปต่อบาร์เซโลนา ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ อี พี ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบคุณมากๆครับ